เรื่อง Lazy Man ลูกก็ไม่ใช่ ทำไมผมต้องเลี้ยง
ตอนที่ยี่สิบ มึงกับลูกต้องเป็นของกูเท่านั้น ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆเตชินต้องนอนผวาแทบทุกคืนฝันร้ายยังคงเวียนวนอยู่ซ้ำๆกลัวจะถูกแย่งลูกไป แต่ยังดีที่มีร่างสูงคอยชวนพูดคุยชวนทะเลาะ จนลืมสิ่งที่ตรึงเครียดไปได้ในบางครั้ง นับตั้งแต่ที่ตกลงปลงใจเป็นแฟนกับคนที่เคยเป็นเจ้านายในครั้งก่อน มารุตก็ไม่เคยปล่อยให้คนตัวเล็กได้มานอนชั้นล่างอีกเลย แม้ว่าร่างเล็กจะโต้แย้งทุกสิ่ง ปฏิเสธทุกครั้งแต่แล้วก็ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ลืมตาตื่นมาเจอร่างสูงอยู่ข้างกายเขาก็ไม่เคยชินสักที วันนี้คนที่คุณจ้างไปตามเรื่องราวทางฝั่งนู้นเขาจะเข้ามาเหรอครับ อืม หัวเก่งขนาดเนี้ยมา morning kiss หน่อย เรื่องเก่งที่ว่าไม่ใช่สิ่งใด นั่นคือมารุตว่าจ้างคนไปตามสืบเสาะหาเบาะแสทุกอย่างของทางฝั่งพ่อน้องต้นน้ำ และสิ่งที่ได้ยินมาถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่ไม่น้อยโชคยังเข้าข้างพวกเขาอยู่มาก อืม คุณมันได้คืบจะเอาศอกผัวอะไรพูดไม่อายปาก อะไรวะตั้งแต่เป็นแฟนกันกูได้จูบมึงทีเดียวเองนะ มัน มันไม่ชินน่ะ ร่างเล็กที่ถูกกอดรัดโดยร่างสูงดิ้นขลุกไปมาอยู่ในอ้อมแขน แม้จะโดนลวนลามอย่างนี้ทุกวันตั้งแต่ขึ้นมานอนด้วยเตก็ไม่เคยรู้สึกชินกับมันเลยสักครั้ง ใช่ว่ารังเกียจแต่เขาเขินอายไม่รู้ว่าจะเอามือไม้ไปไว้ตรงไหนต่างหาก ใบหน้าที่แดงชาเบี่ยงหลบการหอมของอีกคน เห็นเช่นนั้นมารุตก็ยิ่งแกล้งอย่างชอบใจ น่ามามะมามะ อ้ายอือหือ ในขณะที่ผู้ใหญ่ทั้งสองคนหยอกล้อกันอยู่ก็มีฝ่ามือนิ่มๆเล็กๆฟาดเข้าที่แก้มร่างสูงเข้าอย่างจัง ทั้งคู่อยู่ชะงักทุกการกระทำแล้วหันมามองก็เจอกับเด็กน้อยที่นอนคว่ำอยู่ตรงกลางศีรษะน้อยๆมีผมชี้โดชี้เดไร้ทรง ยิ้มเห็นเพียงเหงือกสีชมพูหัวเราะชอบใจ เอ้ยไอเด็กนี่มันมือหนักจังวะ คุณก็ด้วยแหละหนักจะตายพลาดลงมาได้นะแขนน่ะคอผมหักจะทำยังไงคนตัวเล็กจับแขนอีกคนออกจากช่วงบนของลำตัวหมายจะไปอุ้มลูกน้อยเข้ามาไว้ในอ้อมกอด เสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้นคิดว่าพ่อของตนนั้นจะมาอุ้มกอดแต่แล้วก็ไม่ใช่อย่างที่คิดเมื่อร่างสูงคว้าตัวเตชินเอาไว้ในอ้อมแขนอีกครั้ง และทำเหมือนยึดสิ่งนี้เป็นของตนไปแล้ว อะไรอยากได้พ่อคืนหรือไงไม่ให้หรอกแบ ปากเล็กๆ เบะออกในยามที่ถูกขัดใจ ใบหน้าเล็กๆที่เงยขึ้นตอนแรกในขณะที่อยู่ท่าคลาน ทว่าตอนนี้นอกจากจะมีเสียงสะอื้นเล็กๆ เล็ดลอดออกมาเบาๆเท่านั้นก็ไม่พอ และสิ่งที่เห็นทำให้ผู้ใหญ่ทั้งสองคนถึงกลับมามองอย่างเอ็นดู ในตอนที่เด็กน้อยซบหน้าลงกับแขนตนเองแอบร้องไห้ โอ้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 ใครว่าต้นน้ำของพ่อครับ มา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 พ่อมาอุ้มแล้ว คุณมารุดแกล้งลูกนี่แน่ ยิ่งถูกเอาใจและตามใจมากๆ แค่โอ๋แค่กอดเพียงนิดเดียว เด็กน้อยก็ยิ่งสะอึกสะอื้น กอดผู้เป็นพ่อเอาไว้แน่นอย่างเอาแต่ใจ โอ้ย มึงแค้นอะไรกูจุก เสียงเข้มร้องออกมาไม่เบานัก ในตอนที่ถูกฝ่ามือเรียวฟาดเข้าที่ไหล่ทำให้เด็กน้อยที่ซบบาเตชินอยู่มองทั้งคู่ด้วยท่าทีครุ่นคิด ก็คุณมาทำลูกผมร้องเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า คุณอาบน้ำเสร็จตามผมมานะ จะทำอาหารเช้าให้ทานก่อน จะเตรียมของว่างให้แขกด้วย กูบอกว่าขนผ้ามาไว้ในห้องกูก็ไม่มา แล้วมึงน่ะไม่อาบให้กูหน่อยเหรอ บังคับเพียงใดก็ใช่ว่าเตจินจะยอมทำตามทุกอย่าง คิดมาตลอดว่าเขามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะอะไรเข้ามาในฐานะไหน ด้วยความที่มารุตยังไม่เคยไปพบปะผู้ใด ร่างเล็กก็ยิ่งไม่ค่อยมั่นใจในคำพูดของอีกคน ฝันไปเถอะครับ นอนน้อยๆแบบนั้นใครอยากจะดูให้แสลงตา แม้จะรู้ดีว่าน้องชายมารุตนั้นไม่น้อยเหมือนปากว่า แต่เขาอยากจะแหย่ร่างสูงให้หัวเสียเล่นก็เท่านั้น ทว่าที่ปากกล้าได้ก็เพราะเตชินมาอยู่อยู่หน้าประตูเป็นที่เรียบร้อย หากอยู่ใกล้คงไม่ถูกถูกรั้งเข้าไปฟัดไปเหวี่ยงอีกเป็นแน่ ใช่ว่าทุกครั้งที่คนตัวสูงสัมผัสแล้ว คนตัวเล็กจะไม่รู้สึก ยิ่งไม่ค่อยลองไม่เคยทำจึงรู้สึกตื่นตัวง่าย และเตชินก็ต้องหลับไปทั้งที่ความเป็นชายยังคงอึดอัดอยู่แบบนั้นไม่ได้ปลดปล่อย ทว่ามาคิดอีกครั้งแต่ก็อดที่จะชื่นชมคนตัวโตในใจไม่ได้ เพราะทุกทีที่เขาขึ้นมานอน มารุตก็เพียงแค่กอดเขาไว้เฉยๆ หากมือปลาหมึกเริ่มจับนู่นคลำนี่ เมื่อรู้ว่าคนตัวเล็กไม่โอเค มารุตก็จะหยุดทุกอย่างในทันที โอ้โหย พูดงี้ก็เอาให้หอมเลยดีไหมเนี่ย คนถูกยามหน้าหาว่าเล็ก ชาติชายใดจะไปทนได้ ยามอะไรยามได้ แต่เรื่องยามว่าเคเล็ก คนอย่างไอ้รุตมันไม่ยอมหรอกเว้ย เล็กขนาดนั้นผมกลัวว่าเอาเข้าปากแล้วจะไหลลงคอไปเลยอ่ะ ร่างเล็กจะคงยียวนกระตุกต่อมชวนให้ร่างสูงโมโหเล่นไม่หยุดหย่อน หน่อยหยาบกูเกินไปแล้ว มานี่ ไม่ไป <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าว่ามารุตจะพุ่งตัวเข้าใส่ เตชินก็ได้พาลูกน้อยวิ่งลงไปชั้นล่างเป็นที่เรียบร้อย เพราะปิดประตูดักเอาไว้ มารุตคลี่ยิ้มออกมาที่ได้เห็นการกระทำเช่นนั้นของพ่อบ้านของเขา ร่างสูงไม่รู้ตัวเลยว่ารอยยิ้มที่สื่อออกมาแบบนี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นมานานเท่าไหร่แล้วนะ พรางนึกคิดไม่รู้ความรู้สึกของตนนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ภายในอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าเขาไม่อาจจะหลับตาลงได้ถ้าหากไม่ได้โอบกอดอีกคนเอาไว้ในอ้อมแขนแล้วหลับไปพร้อมกัน เพียงแค่คิดมารุตก็ยังไม่อยากจะเชื่อตนเองที่หลงไปมีความรู้สึกกับผู้ชายอย่างเตชิน แต่เรื่องที่คุยกันก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่เคยพูดเล่นถ้าจะให้เซ็นเป็นพ่อต้นน้ำเขาก็ยินดีที่จะทำ ที่สำคัญร่างสูงก็คงรับไม่ได้หากมีใครพรากสิ่งสำคัญของเตชินไป หากไม่มีต้นน้ำมารุตก็ไม่รู้เลยว่ารอยยิ้มเฉกเช่นเมื่อครู่เขาจะได้เห็นมันอีกหรือไม่ สวัสดีครับ ชายหนุ่มคนที่มารุตให้ไปสืบเสาะตามหาความเป็นไปเป็นมาของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของต้นน้ำเอ่ยทักทายขึ้นมาในตอนที่มาถึง ส่วนคนตัวเล็กที่กำลังป้อนนมลูกอยู่ก็จดจ่อรอฟังเรื่องราวอย่างตั้งใจ ได้เรื่องอะไรบ้าง ผมได้ตามดูชีวิตผู้ชายคนนั้นแล้วเขาชื่ออนัท เป็นพนักงานคอนโดดังกล่าวจริงครับ แต่ก็เป็นยามอยู่ที่นั่นหญิงสาวที่เขาคบหาเธอเป็นหญิงสาวมัธยมที่ทางพ่อแม่เช่าคอนโดให้เธออยู่จนพบกับนายคนนี้เข้า ชายหนุ่มค่อยๆเล่าเรื่องราวที่สอหามาได้ให้ทั้งสองฟังโดยมีมารุตลูบเอวบางคนที่นั่งข้างๆอย่างปลอบประโลมไปด้วย เพราะในตอนที่ชายตรงหน้าเล่าถึงสิ่งที่น่าสลดคราวใดร่างกายเตชินก็จะสั่นขึ้นมาชายหนุ่มเปิดประเด็นเล่าว่าหญิงสาวนั่นเป็นลูกคนมั่งคนมีเพิ่งเข้ามาอยู่คอนโดใกล้ๆที่ทำงานเก่าของเตได้ไม่นานนักในช่วงเปิดเทอมเริ่มต้นม ห้าด้วยความที่เป็นวัยรุ่นดูสาวดูสวยก็ถูกสนใจอยู่ไม่น้อย ยิ่งชิดยิ่งใกล้ชวนพูดคุยทำดีด้วยเธอก็คิดว่าฝ่ายนั้นจะมีใจตนจึงปล่อยตัวปล่อยใจเผลอไผลไปตามอารมณ์ ฝั่งชายเข้ามาอยู่อาศัยร่วมห้องกับเธอได้ไม่นานก็เกิดการทะเลาะกันไม่เว้นคนที่เช่าห้องติดกันย่อมรู้ดีเพราะชายหนุ่มนั้นติดยาเล่นการพนันทุกอย่าง แถมครอบครัวก็ติดหนี้พนันเหยียบห้าหลักอนัทใช้ให้เธอโทรไปขอเงินพ่อแม่อยู่บ่อยครั้งจนพ่อแม่ฝ่ายหญิงเริ่มสงสัยแต่เธอก็กล่าวอ้างเพียงว่ายิ่งเรียนสูงค่าใช้จ่ายก็เยอะตาม มาถึงวันที่ทั้งสองแตกหักคือวันที่หญิงสาวบอกกล่าวฝ่ายชายว่าตนเองนั้นท้อง ชายหนุ่มก็ปฏิเสธทุกวิถีทางถึงขั้นที่หญิงสาวตามไปอ้อนวอนถึงที่บ้านแต่ก็ถูกแม่และชายหนุ่มเฉดหัวไล่ออกจากมาพร้อมบอกว่าไม่พร้อม เธอคิดอะไรไม่ออกจึงอุ้มท้องไปเรียนอยู่แบบนั้นจนกระทั่งโรงเรียนปิดเทอม โชคดีที่เธอท้องสาวเนินท้องนั้นจึงไม่ป่องนูนน่าสงสัย และหมุนเวียนถึงวีคครบคลอดในช่วงปิดเทอมอย่างพอดี เธอเคยคิดจะทำแท้งแต่ความกลัวนั้นมีเยอะกว่าเธอหลอกทางครอบครัวว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ในการเรียนจึงได้เงินก้อนนั้นทำคลอดเด็กคนนั้นออกมาครับ โดยที่ฝ่ายชายไม่แยแสเลยแม้แต่นิดเดียว และที่สำคัญจนถึงตอนนี้พ่อแม่ของเธอก็ไม่มีใครรับรู้ครับ น้ำสีใสถึงกลับรินไหลออกมาจากตาของเตชิน เขาอาจจะมีโกรธเกลียดผู้เป็นแม่ที่แท้จริงของต้นน้ำที่นำลูกมาทิ้ง แต่ก็อดที่จะสงสารไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เด็กเพียงสิบเจ็ดปีจะอุ้มท้องมาคนเดียวจนคลอด โดยที่ไม่ตัดสินใจฆ่าตั้งแต่อยู่ในท้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆ เห็นอาการของคนที่นั่งเคียงข้างสั่นสะท้าน ร่างสูงก็ทำได้เพียงรั้งคนตัวเล็กมาแนบชิดขึ้น แต่มือก็ยังไม่ปล่อยจากเอวคลอดแต่อย่างใด ส่วนเด็กน้อยที่ไม่รู้ความก็ส่งเสียงเล็กสนุกสนานกับลูกบอลสีแดงในมือ โดยที่ไม่รู้เลยว่าผู้ใหญ่ทั้งสามเคร่งเครียดกันเพียงใด แล้วทำไมมันถึงมาตามหาลูกเอาป่านนี้ล่ะ ฝั่งผู้ชายคนนั้นได้เจอผู้หญิงที่เป็นแม่ของเด็กอีกครั้งครับ แต่พบว่าเธอไม่มีลูกน้อยติดกายมาด้วย จึงถามแบบผ่านๆ เธอก็บอกความจริงแต่โดยดีครับ ทว่าคนที่โรงแรมก็พูดต่อๆกันว่า คุณคนนี้เจอเด็กแล้วเก็บมาเลี้ยง และได้มาอยู่บ้านหลังใหญ่ เอ่ม อันนี้ขออภัยนะครับ พอดีมีคนบอกว่าคนที่เก็บเด็กมานั้นได้คนร่ำรวยมาเป็นสามี จึงทำให้คนที่ต้องการเพียงเงินอย่างนายอนัทรู้เข้า จึงมาปั่นป่วนนะครับ แล้วก็ใช้ความจริงที่มีเพียงสิ่งเดียว หมายจะมารีดไถเงินจากพวกคุณนะครับ และแล้วแล้วฝั่งผู้หญิงล่ะครับ คนตัวเล็กอดที่จะถามไม่ได้ พลางคิดในใจว่าลูกในไส้ตัวเองขนาดนั้น ไม่คิดจะตามหาบ้างเชียวเหรอ ผมขอเข้าพบเธอแล้ว เธอตอบกลับผมเพียงประโยคเดียวว่า เธอไม่เคยมีลูก เธอไม่ต้องการ ชีวิตเธอต้องดีและไปได้ไกลกว่านี้ครับ เฮ้ย สรุปก็เหี้ยไม่ต่างกันเลย หลังจากที่ได้ฟังคนร่างสูงก็พึมพำออกมาอย่างรับไม่ได้ รู้สึกสลดกับสิ่งที่ได้ฟังจนเผลอบีบเอวบางนั้นแรงขึ้นอย่างลืมตัว แล้วคุณลุตจะเอายังไงต่อครับ ในเมื่อมันอยากได้เงินก็บอกมันมาเอาสิ แต่ต้องแลกกันด้วยลายลักษณ์อักษรบางอย่างกันเสียหน่อย ขอบใจนายมากนะ ค่าเหนื่อยเย็นนี้จะบอกพ่อจัดการให้โอเค ขอบคุณนะครับ คุยกันอีกไม่กี่คำ คนที่เป็นดังนักสืบก็ขอตัวลา เพราะสิ่งที่ถูกมอบหมายนั้นตนได้ทำลุล่วงแล้ว ทำไมใช้เงินคุณท่านล่ะครับ เสียงเล็กฉุดให้คนตัวโตจำต้องหันมามอง เตชินอุตส่าห์ชื่นชมยกยอผู้ชายตรงหน้าและหลายอย่างในใจทว่าทุกสิ่งในหัวคล้ายเศษกระจกแตกเพร่ง เพราะคำว่า พ่อจะจัดการให้ คนอะไรงกได้งกดี เอาเงินกูเงินพ่อก็เหมือนกันน่ะแหละ ก็พ่อกูรวยกว่าให้เขาจ่ายน่ะดีแล้ว ร่างสูงไม่พูดเปล่า จมูกคมพลางสูดดมความหอมตามลำคอขาว และแก้มเนียนคนตัวเล็กคล้ายเสพติด จนเตนั้นต้องผลักออก แล้วจะเอายังไงต่อดีครับ ผมจะต้องเอาลูกไปให้สถานรับเลี้ยงชั่วคราวจริงๆเหรอ ยิ่งมองรอยยิ้มของลูกน้อย ร่างเล็กก็ยิ่งทำใจไม่ได้ รู้ว่าชั่วคราว รู้ว่าลูกจะต้องกลับมา แต่แค่วินาทีเดียว เขาก็ไม่สามารถทำใจได้ ทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่เขารู้สึกหวงแหนอยู่มากมาย พลางคิดว่าไอเด็กคนนี้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ทั้งๆที่เลี้ยงมาไม่กี่เดือน ทั้งๆที่ไม่ใช่สายเลือด แต่ทำไมเขาถึงหลงรักได้มากมายเพียงนี้ บางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่าที่คิดหรอกนะ อำนาจของเงินน่ะสำหรับบางคนมันก็มีค่ามากกว่าลูกด้วยซ้ำ แค่เงินไม่กี่หลักซื้อความเป็นคนยังได้เลย เชื่อกูเถอะ ลูกมึงมันก็ยังเป็นของมึง และมึงกับลูกก็เป็นของกู กูไม่ให้มึงกับลูกต้องไปอยู่ที่อื่นหรอก ถ้าจะอยู่ก็ต้องอยู่กับกูเท่านั้น สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ yeah.